ปู่ใช้สมุนไพรลูก
สมุนไพร
อ๋อสมุนไพร
อ๋อผมเห็นอยู่ที่
อะไรบ้างอะ
ที่เป็นห่อ ใช่ไหมฮะที่ห่อหนังสือพิมพ์ไว้
ใช่
แล้วทำไมปู่ผมเห็นปู่บางทีแบบ เอามาขยี้บนมือสมุนไพรปู่
ใส่น้ำ
ให้กลิ่นมันออกลูก
สมุนไพรขยี้เสร็จแล้วต้มเหรอฮะต้มเลย
ใช้ต้มเหรอ
ใช้น้ำต้มไหม
น้ำต้มไหม
ขาดไม่ได้เลยน้ำถ้าขาดน้ำมันจะไอลูก
เฮ้ยแต่ของปู่เนี่ยผมเห็นโอ้โหเวลานั้นควันขโมงเลย
ถ้าควันน่ะดีมันช่วยเรื่องสายตาลูก สมุนไพรชนิดนี้เขาบอกว่าก้านไอใบเสลดเม็ดขี้ตาลูก
โอ้
แล้วเวลาปู่ได้สมุนไพรไปแล้วเนี่ยปู่ต้องการอะไรต่อไหม
น้ำซุปไหมน้ำซุป
ไม่เอาน้ำซุปเราขอเป็นขนม
ขนมของหวานเลย
วันไหนไม่ได้สมุนไพรเป็นไงปู่
อารมณ์หงุดหงิด
แล้วพอได้ปุ๊บ
อารมณ์ดี
แล้วตำรวจจับหมดไหม
ตำรวจก็มีบ้าง เขาก็มาตรวจดูความเรียบร้อยว่าสุขภาพปู่เป็นยังไง